ยังครับยัง
เอาเร็วสอง
ไหวเปล่า
ได้ได้ไม่หนักไม่หนัก
ทางไหนอยู่ ตรงนั้นไหวเนี่ย อันนี้คุณไม่ตรงนั้นนะ จัดการได้
ประตูนี้มั้งประตูกลางเนี่ย
เราก็
ประตูไหนประตู
มาได้ยินตอนที่พี่ทอนพูดนี่แหละ
สามเดินเข้าไปจอง
ขาขา
เออ ทำไมอีกขยับอีกหน่อยเข้าไปเข้าไปเออ
ง่าย นะยกเอาหินไปเอาหินนี้ออกไปก่อน
มานี่เลยนี่นี่
ออกไปก่อน
เออ นี่คนฆ่ากันนะ
อมฤต คนที่มาเนี่ยก็จะได้บุญ ดีที่สุดของเดือนนี้เลยนะ
เอ้า ไม่เห็น ดอกไม้
วันนี้ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรัชชังสเสนังสัพพันธุนรีทังปริตานุภาโวสัทธารคตุติปริตวาคาเมตรุวนะคหะเนขิหะวัตุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาจละทละวิสเมยัคขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันประจิต วัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณสมเด็จจารย์โตพรหมรังสี เพื่อนำปัจจัย ในโครงการบวชเณรร้อยแปดรูปที่วัดบางพลีใหญ่ใน เพื่อสืบทอด ด้วยกายวาจาก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน หากแม้ลูกๆทั้งหลายทำอะไรผิดพลาดไป ขอให้สิ่งที่เถิดด้วยผลบุญกุศลนี้จงบันดาลให้พอฟ้าและครอบครัว ญาติพี่น้องทุกคนและครอบครัว ตลอดจนบริวารทั้งหลาย ร่มเย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขพ้นทุกข์พ้นภัยทั้งหลายทั้งปวงขออะไรตอนนี้ขอได้นะ เทวดาชอบ ทีนี้เทวดาถูกใจ
ตรงที่ปักใหญ่เลยอ่ะแก้วอันนี้แก้วตรงนี้นะ
อายะพันเตเกทนังเกตังสังฆ
นี่นะ ปักตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ
โอตุ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังส
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
ทิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุปราสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภวสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรสีจิตตวาตโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาทังขมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชชังกัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยพุทธพุทธพุทโธพุทธพุทโธพุทธโธ วานโมพุทธายะ อุติมันติอติมันตสิทธิกะอุติมันติอภิสมันตอิติมันติอิติกะยะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระดาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือกัน รวม รวม ร้อยแปดรูป ที่วัดบางพลีใหญ่ใน วันที่สามสิบ เมษายนนี้ สามนะครับ นรินทังปริตานุภาโวสทาระคทูติผลิตวานเมตังสเมตตาภทันตาอวิธิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตะเตจันตริเควิอาเมตรุวนะขหะเนเคหะวัตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชละตละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระปจนังสาทโวตา บอกกล่าวเทพเทวดาสิบหกจันฟ้าสิบห้าจันหญิงมาร่วมพิธีในวันนี้โมทนาด้วยนะ
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวตามนะสัพพังนะ
ทวารตเยนะ
กะตัง
กะตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโน
กลิพิภพ
ว่าสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
พญายมราช
พญายมราช
จงโมทนา
จงโมทนา
ผลบุญกุศลนี้
ผลบุญกุศลนี้
เจ้า
ของข้าพเจ้า
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
และขอที่ส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้กับท่านทั้งหลาย
ให้กับท่านทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่สวยความสุขอยู่ก็ดี
สวยความสุขอยู่ก็ดี
สวยความทุกข์อยู่ก็ดี
สวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เป็นญาติก็ดี
เป็นญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
มิใช่ญาติดี
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญ
ด้วยเถิด
ชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
นิพพานปัจจโยโห
นิพพานปัจจโยโห
ภาษาพร้อมกันในเสร็จสิ้นพิธี อะระหัง
สัมมาสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
เอาละต่อไปก็เข้าสู่พิธีการที่ขอฟ้าเป็นประธานในการเปิดหีบวัตถุ ร้องตามพระเท่าที่ถึงนะ รูปไหนก็ได้
เปิดหีบนี้หีบแรกครับ หีบนี้หีบแรก หีบสีฟ้าอันนี้มีความหมายมากดูให้อย่าไปกดเอาคีย์ไว้กี่อัน คีย์ไว้สองอัน ไม่
โอ้ย สุดยอด พอพอโตได้ยัง
เจนโตเลยค่ะ
โอเลสากยโนเอโอ เกตเกตเกต
วัดเกตเนี่ยสากลด้วย
ไม่ทันเหมือนกันตอนกระชาก
เจ้าหน้าที่มาได้
มันวายไม่พอเมื่อกี้
เจ้าหน้าที่มาบอก
ไลฟ์สดทัน
อันนี้ลุงแลตัดจ้ะ อันนี้ให้ลุงแลนะจ๊ะ
กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนก วิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส พรหมจาริสุปทากินัง
มีหน้ามีตา มาพิมพ์มหาจักรพรรดิ
ปทากินังปทากินังมโน
ลุงแลมานี่
ปทวิโกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทะ โนสุโมโตจะสุยิทังพระมจา
หกโพ หกโพ หนักมากน้ำมนต์รักษาโรค
รักษาโรค
รักษาโรคภัย
ใช่ค่ะรักษาโรคค่ะ
แค่เป็นหนี้สอง
ได้ ใส่ลายลาย ว่า เราเรียกว่าโปด้วย
โปเป็นเป็นโปมหาจักรพรรดิด้วย
คุณวาสนา
ขอเปิดเอง
ไก่ซื้อเพียบเลย
เอาสายเหนียวสายเหนียวอย่าพลาด
ไก่ซื้อไก่ซื้อ
ผมบอกไงกันภัย
กันภัยใช่
โอ้ไก่ซื้อ
อันนี้อันนี้
อันนี้หีบสี่เหลี่ยมไม่สังเกตว่าบางขุนพรหมจอมพลประภาสจะใส่บรรจุมีประวัติเป็นสี่เหลี่ยม
งั้นอันนี้ผมจะบังผมแน่เลยองค์หยิบเนี่ย
ให้สังเกตเรียบ
เรียบ
แต่ถ้าไม่ใช่นะ ตัวใครตัวมัน
กันการเชื้อโรค
ใช่ท่านสร้าง
โอ้ที่โอจารย์ด้วยนะครับมีรอยนิ้วมือ
เชิญเชิญเชิญ มาแล้วมาแล้ว
ให้หีบไหนที่พอ
มาแล้วมาแล้ว
เอา ยกมาครับ
โอ้
บางคนล้วน
อันนี้พอไม่ได้ตั้งใจนะ คุณเห็นหรือยัง
ๆวันนี้วันนี้
นี่
หลวงปู่
ที่พอคิดแต่โฟกัสแต่อันไหนก็เปิดได้เห็นไหมอันนี้เราไม่เคยเจอคือบางขุนพรหมพระนอนน่ะมีความหมายมาก ห้าแสนถูกค่ะ
ถูกไป
ถูกอีก
ถูกไป
ยังไม่เห็นตัวจริงเลยอ่ะโอ้ข้างบนเป็นพระนอนนะคะแต่ข้างล่างคือนี่ค่ะบางขุนพรหมค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายนิดนึง
จับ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  จับติดบุญหน่อย
จับเลยค่ะ
พอพอจับแล้ว เล่นเลยอะจับ
เอาเร็วใครใครที่มาตรงนี้ได้ฟรีหีบละหนึ่งองค์นะ ใครอายุมากสุด เนี่ยสร้างจะลึกเลยสองสี่ศูนย์สี่ อุ้ยตะลึงจนไม่มีใครกล้าเอาขึ้นจอเลย คือปู่ให้หยิบอย่างเดียวไม่ต้องเลือกเพราะปู่เลือกไว้แล้วใครเดินเข้ามานะเดี๋ยวพอจับอย่างนี้นะ ให้จับทีเอาตามที่ปู่ให้นะคนละองค์หีบละองค์ไม่ต้องเลือกมาถึงหยิบได้เลยเริ่ม
น้องเดินไปต่อเลย
เขาเดินมาทางนี้
น้องเรียงต่อแถวเลย ให้มาทางเดียวนะ
ใช่ใช่
ให้วนขวา
ขวาต้องทางนี้ขวาต้องทางนี้
ตามในพรมวนกับท่านน้อง
ขวาต้องทางนี้ฮะ
อะไรที่เราผิดไม่ต้องเลือกท่านเลือกเราแล้วทีหลังอันนี้ปู่ให้คนละองค์ก็วนตามนั้นเลย วนตามเลย
วนขวาครับ
นี่อะไรเอ่ยนี่บางพุทธเอ่อนี่วัดวัดเกต
พิมพ์ใหญ่เนื้อหนึ่ง
วัดเกตวัดเกต
โอ้โหอันนี้ไอเซอร์
แล้วแต่
เลยต้องวนวนแล้วค่อยหยิบต้องวนต้องวนก่อนต้องวนตามตามท่านน้องตามหีบแรก
ขอละองค์เอาพระพุทธรูปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ วนหยิบหน้าหยิบออกมาพอสั่งว่าห้า ทุกคนนะ อันนี้พระประจำ
ขอบารมีขอฟ้าคุ้มครองคนจีน
คุณจัดตั้งแต่เริ่มสมเด็จเขียวน้ำมนต์แล้วก็วนแม่มาอยู่ตรงนี้
นี่หีบแรกครับ
แล้วก็หีบแรก
แม่ เนี่ยรู้ป่ะเนี่ยอันนี้พ่ออันนู้นแม่ อันนี้ครู อันนี้ครู อันนู้นพ่อครบห้ายัง
ครบห้ายัง
ไม่ดี
ครบห้ายังครบห้าองค์ยังครบห้าองค์
กี่องค์ฮะ
ให้ห้าองค์คนละห้าองค์
ไม่ต้องเลือกให้หยิบละหนึ่งองค์
หนึ่งองค์
เนี่ยบอกแกด้วยบอกไม่แกใส่ต้องดูดีก่อนนะดูก่อนนะ
ไม่ได้ไปเลือก
อันนี้เขาให้คนละหนึ่ง
หนึ่งองค์หนึ่งองค์
เกินมาก็
ถ้าเกินคืน
หนึ่งองค์หนึ่งองค์ไม่ใช่ห้า
เกินต้องคืน
หนึ่งหนึ่งไม่ใช่ห้า
เกินต้องคืนหีบนั้นนะไม่ได้ยิน ไม่เป็นไร
ครบไปนั่งเลย
ครบแล้วไปนั่งก่อน
อันนี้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 ออกนั้นแหละครับอันนี้เอาออก เดี๋ยวเดี๋ยว
ครบแล้วครบแล้ว
ครับอันนี้คือไอ้ไอ้นี่เหมือนกันหมดนะครับ
ไม่ได้พอไปคืนนี้
อันนี้ไม่
เอามาเอามามาทั้งหมดคืนมา เอาตั้งเริ่มตั้งแต่เขียวนะเอาตั้งแต่เขียวนะ
คุณสมพงษ์
คุณสมพงษ์หยิบถูกแล้ว ถ่ายทุกหีบให้ชัดด้วยนะ ถ่ายภาพในหีบให้ชัดด้วย
อยู่อีสานนานไป
มีคนรู้สึกมากกว่าคนดี
ใช่ค่ะมีครบเลยรอบนี้ อ๋อนี่ดูไกลเกินหน้าจอน้ำพีแต่มองเหล็กไหลอ่ะ
อันนี้พี่มนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใครจะทำบุญตอนนี้ที่มีเงินสดวางไปให้หนึ่งพันโตทางบ้านตอนนี้
มีหลายองค์
มีตาด้วยแล้วก็มีตาประทับและการที่สิบจำไว้นะนี่คือกษัตริย์ อันนี้ดินสอเรือ
มันได้กี่แล้วน่ะสามองค์แล้ว
น่าจะฝั่งนี้
อันนี้ครบยังครบแล้วขายได้เลย
เอาตะกร้านั้นมาก็ได้
อันนี้เกศชัยโยเจ็ดชั้น
ไม่ไม่ดูดูดู
ดูแล้วเมื่อกี้เปิดดูแล้ว
จะจะโชว์
เอาพระนอนมาโชว์น่ะ
ก็
มาอย่างนี้
จำจำเนี่ยเจ้าซื้อ เจ้าเนื้อเกสรเจ้าเนื้อ
นับศูนย์สองเลยลูกใครอยู่ฝั่งนู้น กล้วย เนื้อกล้วย
เห็นว่าเนี่ยมันสั่นสองขึ้นมา
เนื้อกล้วยเนื้อกล้วย กล้องมาอย่างนี้
นั่นน่ะเมื่อกี้ตรงนั้นมีอะไรไม่รู้ผมเห็น
กล้องอยู่แล้วครับ
ไหนมาโอ้ยจับเจอพระถือว่าเห็นอะไรแปลกๆเออ
เชียงแสนสิงห์หนึ่ง
เออผมแบบดูแล้วทำไมหยิบไม่ได้เลยอ๋อที่แท้เป็นพระ
แล้วว่าเชียงแสนสิงห์หนึ่ง
เออ
รักษาที่มีแต่สู้
เขาเขาจากนี้ไปทางรถบนป่าครับ อ๋อ เริ่มจากตรงนี้ตรงนี้ก่อน
พระอาจารย์เชิญเลยครับ จะได้วนรอบเดียวแค่นี้ครับ อันนี้ครับ อาจารย์เชิญครับ
แขนยาวก็ซื้อเนี่ยถือ เราต้องทำบุญบวชเณรเดี๋ยวต้อง ไว้ให้อาจารย์สำรองไว้อาจารย์ก่อนนะส่วนหนึ่งนะ
วันนี้เราเช่า
เสร็จแล้วเหรอ
มา
โอ้โหนี่เนื้อแข็ง
ครับครับอ่าดูดูรูปได้
ของน้องเนนน่ะอาจารย์ผมปรึกษาอย่างนี้ เรา
แต่
เราเราให้แรงจูงใจน้องเนนเนาะถ้าเรา ให้
ตอนนี้เชิญไปทานข้าวบุฟเฟ่ต์ฝั่งนู้น
เราตุหลังให้อะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้เนาะเอาให้ได้มากที่สุดนะครับได้เท่าไหร่ก็ก็ไม่เป็นไรไม่ได้
อ๋อตอนนี้บรรยากาศนี้ไว้เขานั่งเฉยๆก่อนนะจ๊ะได้เลย จะได้ทำบุญ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศไปทางนู้นแล้วใช่ไหมโอ้โหครอบหัวถูกต้องถูกต้อง ครอบหัวถูกต้องครอบยังครอบครัวยังครอบเรียบร้อย
ตั้งใจมาหาผอหนูจะไปประเทศจีนมาให้ผออวยพร
ขอให้สำเร็จแล้วก็ลูกหลาน ว่าปู่อยู่ทุกที่เมื่อเราต้องการอะไรที่ต้องการให้สำเร็จก็เรียกคำว่าปู่โตช่วยลูกชายด้วยแล้วก็ลงท้ายด้วยสิ่งที่เราต้องการแต่ขอให้เป็นสิ่งที่ดีก็สำเร็จสำเร็จค่ะสาธุสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ
ดีมากเลยครับ
ปู่โตช่วย